ไปเราจะไปกล่องดนตรีกันเลยดีกว่าไป
เราเดินซ้าย ระวัง
ทางนี้ก็ได้อะ
ไม่โดนหรอกผมว่ามันไม่น่ายิงโดนเพราะมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นโอเค
อาจจะมีเพลงก็ได้นะ มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วมผมอ่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง RAF4EL แล้วก็คุณเคียวยะคุงนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยพี่ฟ้าก็จะมาเอาชีวิตรอด100วันกันอีกแล้วนะคะเย้
จ๋ามาจ๋า จ๋ามาจ๋าจริงจ๋า
ซึ่งก็เป็น ตอนที่3แล้วนะใช่และก็ตอนนี้
ที่ตอนนี้ 50เหรอ
ตอนที่3ก็คือแบบคลิปที่3แล้วตอนเนี้ยพี่ปากับคุณเคียวยะคุงก็ทำการฟาร์มพวกหินนะคะเพื่อที่จะขยายเกาะนั่นเองนะคะเพื่อที่จะแบบว่า
ว้า
ไว้สร้างนะคะทำพื้นที่ไว้สร้างบ้านสวยๆนั่นเองนะก็คือระหว่างที่ วันที่22แล้ว
โอ้ยสองแล้วเร็วเกิน
โอเค22ก็ได้นะคะทุกคนคือระหว่างที่พี่ปาเนี่ยเมียไม่ได้อัดคลิปนะคุณเทียวยะเนี่ยทำการ spawn บล็อกนะ
ก็
มั่วแล้วดูดิจะไปแบบ spawn แบบ พวกไอเนี่ยดูห
บอกเพชรเหรอ
ินไอพวกเพชรอ่ะ โหถือว่าโชคดีมากเลยนะคะถ้าเดี๋ยวพี่ปากับคุณเคียวยะเนี่ยก็จะทำการสำรวจนั่นเองนะคะเพื่อสำรวจเพิ่มเองนะคุณเคียวยะพยายามอย่าเสกให้มันบล็อกซ้ำทับกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันอุ้ย
คนเดียว แต่ อย่าสำรวจอ่ะ
คุณเคียวยะบล็อกที่คุณเคย
อะไรอ่ะ อุ้ย ชอบเลย
<laughs>
เห็นแล้วจะอ้วก
ทำไมอ่ะเดี๋ยวขยายก่อนขยายเกาะก่อนพอวันที่23เนี่ยพี่ปาก็จะไป อะไรดีนะเราจะไปสำรวจเกาะอะไรดีวันที่23อันนี้วันที่22ละถ้างั้นเราไปสำรวจเกาะไม้ก่อนดีกว่าเนาะตรงนู้นเลยรู้สึกว่าน่าจะใกล้ที่สุดละ
ก็เป็น ผมเอา บล็อกดินปลาใส่ lucky block จะเป็นไงวะ
ไม่เอา ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมคุณเคียวยะมีปฏิกิริยากับ Lucky Box ขนาดนี้นะคะก็คือคุณเคียวยะเนี่ยก็อะไร
ผมก็ไม่รู้สินะ
คือยะก็คือแบบอยู่กับ Lucky Block มานานแล้วนะคะเขาเลยแบบรู้สึกเบื่อคุ้นเคยกับ Lucky Block มากเกินไปนั่นเองนะคะ
นี่ถ้ากรีดเลือดผมออกมานี่เป็น lucky block
เดี๋ยวเราจะเอาพวก กล่อง craft เนี่ยเอาไปไว้ข้างบนสักกล่องหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่าพี่ป่าอาจจะไม่มีเวลาลงมาข้างล่างบ่อยเพื่อจะมา craft ของจุกจิกนะคะโอเคขอต่อพื้นที่ให้มันแบบ ไปไกลจนถึงไอ้บล็อกต้นไม้นั่นก็เลยก็ได้นะคะโอเค
บอกเพชรบอกเพชร
อะไรนะบล็อกเพชรเหรอเอ้ยแบบนึงมันเร็วเกิน <laughs> ค่อยสำรวจไปทีละขั้นตอนดีกว่าเนาะ จะได้แบบไม่ให้ทุกคนได้เบื่อนะคะทุกคนจะได้ดูว่าพี่ปาเนี่ยทำอะไรบ้างนะในการเอาชีวิตรอดนะคะโอเคเดี๋ยวปาต่อบล็อกก่อนไปก่อนแล้วกันนะ
ไม่
โอ้นี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันที่3แล้วโอเคมาคุณเคียวยะ
เวลาผ่านไปไวของโลก
วันที่ 23แล้ววันที่23นะพี่ปากับคุณเคียวยะนะคะก็จะไป ไปไหนดีวะ
น่าเด็ก
คุณขึ้นไปไหม คุณจะขึ้นไปไหมเสกของกล่องไปไว้ข้างบนนั้นอ่ะคุณจะขึ้นไปไหม ยังไงหรือยังไง
ก็ปาไปข้างหน้าแล้วมันไม่ติดอ่ะ
หรือจะแบบ ยังฮะ ยังไง โอเค
ก็เผื่อขึ้นไปไง
ซึ่งพี่ปาจะต่อมาตรงนี้อยู่แล้วอะถ้างั้นตกลงกันว่าเราจะไปตรงนี้แล้วก็ไปทีละขั้นตอนไปเลยดีกว่าเนาะ
อ่ะฮะได้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปบล็อกนี้เลยนะคะวันที่23แล้วนะคะทุกคนโอเคมาลงมาในข้างล่างนี้ก็จะมีกล่องนะคะก็จะมีพวก
มันจะมีระเบิด
sapling ด้วยนะ คุณเคียวยะ
อ้าว
sapling
ก็มีที่ปลูกเลยสบายแล้ว
ก็มีต้นไม้เฉยๆอะคุณเคียวยะคุณเคียวยะ <laughs> คุณเคียวยะ
แต่พูเนอร์แต่แล้วเมื่อกี้
ก็คือมันไม่มีอะไรนะต่อไปเราจะไปกล่องดนตรีกันเลยดีกว่าไป
เราเดินซ้าย ระวัง
ทางนี้ก็ได้อะ
ไม่โดนหรอกผมว่ามันไม่น่ายิงโดนมั้งมันแต่มันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นโอเคคือ
สเกลยิง
ไม่เชื่อว่ะ เสียงคุณอะ
สเกล อะไร
กำตามสนองไหมอะคุณเคียวยะ
ผมไม่ได้ทำเว้ยผม
เฮ้ยวันที่24แล้วนะคะ
เร็วเกิน
โคตรไวเลยโอเควันที่24เราก็จะทำการสำรวจบล็อกดนตรีนะคะมาเราไม่ต้องเร่งรีบมาก บล็อกดนตรีก็จะ ไม่มีอะไรนะบล็อกดนตรีเนี่ย
อาจจะมีเพลงอะไรนะ มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วมผมอ่ะแนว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 
โอเค เราจะให้ความหวังของคุณเคียวเป็นจริงนะคะก็คือเราจะต่อไปบล็อกเพชรกันซึ่งมันจะมี สเกล มองหน้าอยู่
เห็นไหมมันตั้งท่ายิงเห็นไหมผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงผมไม่มีธนูในตัวได้จริงๆ
คุณเคียวยะ
แล้วเรามาแล้วเรามีที่ขุดเหล็กไง
นี่ ลูกธนูของคุณใช่ไหม
เออ
ที่ขุดเหล็กอ่ะคุณเคียวยะเลยไม่ได้เหล็กเลยเนี่ย อุ้ยทุกคน ข้างล่างมี คุณเคียวยะคุณตายได้ไงอ่ะใครทำร้ายคุณเหรอ
กลับไปเอาเหล็กก่อน
เย้เราได้ iron pickaxe มาแล้ว end game แล้วทุกคนยาฮู
จบแล้วอ่ะได้เพลงแล้วคือชนะแล้วอ่ะ
เรายังทำภารกิจไม่เสร็จก็คือเรายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองโอเค
เอาเนี่ยครับเราก็มีบ้านแล้วมันเป็นของเราแล้วก็คือเรามีบ้านแล้ว ผมพูดผิด
ไม่มันยังไม่มีหลังคาบ้านแบบเหมือนบ้านอะแบบ
เราก็สร้างหลังคาดิ
โอเคเดี๋ยวขุดเพชรก่อนนะทุกคนโอ้โหรวยรวยเว้ยรวยเว้ย ตกไปอีกรอบนึง ว้าววันที่25แล้วทุกคน
โอ้ย
25แล้วเฮ้ยเราจะคราฟเป็นชุดเพชรกันนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะฟูลเพชรแล้วนะคะภายในวันที่25นี้นะคะถือว่าไวไปเลยทีเดียวนะคะโอเค เดี๋ยวเอายาเนี่ยไปเก็บก่อนนะคะ ข้างล่าง โอ้ยเมื่อไหร่อุ้ยรู้สึกว่ามันจะโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวพี่ปาไปหาพวกบล็อกดินมาเพิ่มแล้วกันมาใส่เพิ่ม เพื่อจะมาปลูกพวกต้นไม้นะคะ ที่ได้จากเกาะหนึ่งมานั่นเองนะ เราจะขยายเราจะทำพื้นที่
พูดเลย
รู้สึกว่าพี่ปาจะขยายพื้นที่ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยมาเลือกพื้นที่ทีหลังแล้วกันนะคะ ทุกคน26แล้วค่ะทุกคน รู้สึกว่าพื้นที่มันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เอาแล้วคุณจะให้บล็อกเพชรมาทำไมเล่า
เอ้าก็
เฮ้ยไปคราฟให้เรา
ไปอ่ะ เอ้า
ทุกคนคะคุณพิยาสะอึกนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปสนใจเขานะคะ โอเค
เอ้ยบูลลี่เหรอ
อ้าวคุณพิยาหายไปไหนอะ ตกทำไม
อาหาร ลงนะเอ้ย
รวยรวย
ไม่ลูกเฮ้ยเดี๋ยวขยายไปรองเท้า
คุณพิยาฝากเอาไปใส่ในกล่องเพชรด้วย ยังไม่ได้ปั๊มพวกหินเลยอะทุกคน เราจะสร้างพื้นที่ให้มันใหญ่เท่าโลกนี้ไปเลยนะคะ
เอาก็บุรุก็บุรุ
<laughs> โอ้ยหินจะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวพี่ปาจะไปปั๊มหินก่อนแล้วกันนะคะ โอเคโอเค โอเคทุกคนวันนี้ก็วันที่ 27 แล้วนะคะ ซึ่งพี่ปาก็ เพิ่งขุดได้จะ stack หนึ่งแล้ว นั่นแหละ ก็คือวันที่ 27 ไวมาก เดี๋ยวพี่ปาขุดเสร็จแล้วเราจะไปเกาะอื่นกันดีกว่านะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ทุกคนเนี่ยเบื่อกันนะคะ เพราะว่ามันมีเกาะหลายเกาะมากเลยที่เราจะยังไม่ได้ไปสำรวจนั่นเอง แล้วเราก็ยังไม่ได้ spawn ขึ้นมานั่นเองนะคะท่านผู้ชม โอเค
ปลาลงไปข้างล่าง
แต่เราเนี่ยคุณชยะเราว่าเราจะไป spawn ใกล้ๆที่อื่นดีกว่าอย่าไป spawn ใกล้ๆบ้านเราเลย เพราะว่ามันจะดูแบบ ยังไงเราจะต้องต่อบล็อกต่อจากบ้านเราอ่ะมันจะไม่สวยดิถ้างั้นเราไปเริ่ม spawn ตรงที่เกาะเพชรเลยแล้วกันเนาะโอเคไหม
เออโอเค
เออโอเค เดี๋ยวเราจะไป อุ้ยแต่มันไกลไปอ่ะคุณชยะ <laughs> เฮ้ยบล็อกทอง เฮ้ยคุณก็มีดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยแต่ตรงนี้ก็มีทองอยู่แล้วนี่
ทอง ใช่ตรงนี้มีทองตื่น
โอเคเราตอนนี้เราได้บล็อก slab มาเยอะพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็เฮ้ยมันจะหมด
เฮ้ยเวลาผ่านไปไวอะวะ
เฮ้ย creeper ใครมันเลี้ยงเนี่ย
ชื่อโทนี่ชื่อ ผมไม่รู้สนุนในตัวไหม
ไม่มีเลยทำไมหรือว่าคุณยิงใส่ฉันเยอะๆเลยถามว่าลูกธนูมันอยู่ในตัวเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ มีเล่ห์เหลี่ยมนะเฮ้ยบล็อก slime สวยจังเลยอะ ทุกคนเห็นไหมมันมีหลายบล็อกมากอะแล้วคือแบบอะไรวะ มันคือบล็อกอะไรวะมองไม่เห็นเลยเฮ้ย อ้าวของเก๊นี่หว่าโอเคเดี๋ยวเราจะต่อไปบล็อกไหนดีโอเคไปบล็อกนี้แล้วกันคุณเยอะมาละขุดไป
โย
โอเครู้สึกว่าทองเนี่ยเราก็สามารถไปทำเป็นแอปเปิลทองได้นะคะซึ่งเดี๋ยวพี่ปาก็จะทำฟาร์มพวกแอปเปิลทองไว้เยอะๆแล้วก็ คลิปนี้จะไม่จบที่ตีมังกรนะคะเราจะตี Wither ด้วยแล้วกันอะอย่างนี้เลยดีกว่า
วินเทอร์กับตัว
ตีมังกรตี Wither ซึ่งพี่ปาไม่เคยแบบไม่ได้ตี Wither นานแล้วอะคุณธีระคุณได้ตี Wither ไหมแบบ ได้สู้กับ Wither บ่อยปะ
ถ้าเกมหมอสู้ <coughs> สักเกมหมอสู้บ่อย
เกมหัวสู้บ่อย
ไง
เพื่ออะไร
เอา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราต่อไป บล็อกข้างหน้าอ้าวตกตกไปเกือบตกเกือบตก28แล้ว
โอ้ยแปดแล้ว
แข่งกับเวลาก่อนโอเคเดี๋ยวทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันนะคะปึ๊บปึ๊บพี่ปาจะต่อด้วยความเร็วสูง ก็ลืมเอาที่ขุดมาโอเคตอนนี้เราอยู่ในบล็อก shelf นั่นเองนะคะก็เป็นบล็อก สมุดนั่นเองนะคะซึ่งไอ้ซอมบี้เอาไป
บล็อกสมุดเราสำรวจแล้วไม่ใช่
นี่นะ เราสำรวจแล้วไงแต่เราจะต่อไป ไปบล็อกขวามือไป เอ้ยเนี่ยโอ้พวกอันนี้ไอ้พวกหนังสือเนี่ยเอาไปให้หมดเลยนะเข้าบ้านเราให้หมดเลยนะคุณเคียวยะ โอเค ไปเดี๋ยวเราจะขุดต่อนี่ lapis อยู่ตรงนี้เนี่ยข้างๆเนี่ยเนี่ยคุณเคียวยะ
ฉันโดนชิงไง
lapis อยู่ตรงนี้มีขุดไปเลยโหรู้สึกว่าเราทำได้หลายชาร์ปเลยล่ะ
ไม่เอาผมไม่เดี๋ยวมันไม่สวย เดี๋ยวมันไม่สวย
ไม่สวยเลยฮะ
เอา โอเค
เหมือนแข่งกับเวลาไม่อยากให้ทุกคนเบื่อละทุกคนเดี๋ยวเราจะไป
ไว้เบื่อ
อย่าเพิ่งเลยปึ๊บ ไปแมงมุมไป นี่แน่โอเคเราลงไปบล็อกข้างล่างกันเลยดีกว่านะคะเผื่อจะมีอะไรฉันดูไหม ดูสิข้างล่างมีอะไรวะ ข้างล่างมีพวกโกดังแบบเหมือนโกดังอะ เฮ้ย เฮ้ยเชด
อะไร
คุณเคียวยะคุณลงมาข้างล่างดิ
เค
อ๋อตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ไอ้นี่เฮ้ยให้เราขุดไปได้เลยนี่
ในกล่องไม่มี เฮ้ยนี่ลาปิสนี่โอ้ระบายแล้วนี่
จริงเหรอสบายเลยแล้วเดี๋ยวขอขุดบล็อกนี้ก่อนแล้วกันมันได้เวลนะโอเค
โอ้ย redstone หัว redstone เนี่ยไม่ให้
ว่ะสมมติถ้าเราตายเราก็ต้องเสียเวลอะดิ
ไม่เสีย
แน่ใจ
ใช่ผมเพิ่งตามมายังไม่เจ็ดอยู่เลย
จริงเหรอ จริงอะ
ใช่
เฮ้ยมันไม่เสียเวลเหรอวะ
ใช่
จริงเหรอ
ของไม่ตกก็ไม่เสีย
จริงวะเนี่ย
จริงลองดูดิ
อ๋อโอเคโอเคคนหลังจากที่เราฟาร์มจากบล็อกนี้มาได้พื้นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปบล็อก slime กันนะคะคุณเพียคุณ
มันมีออร่าเลยเราออกมาด้วย
ไอ ใช่ทุกคนดูดิมันสวยมากเลยเนาะน่าทำบ้านหมดไปเลยอะ
หรือมันจะเป็นไวรัสโควิดวะ
ฮะ
หรือมันเป็นเดียวแล้วเป็นพิษวะ
โอเคเราจะทำคอนเทนต์ขัดใจอีกรอบนึงไหมเอา
ไม่เป็นไร
นี่ไง ขุดให้หมดเลยไม่ว่าอะไรก็ช่างขุดเข้าไปให้หมด
แค่เราไม่เห็นเราไม่ขัดใจแล้ว
เอ้ยรู้สึกว่าเราต้องเข้าไปข้างในลึกกว่านี้ดิทำไมมันไม่มีอะไรเลยวะ
เสียงได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไร
แล้วคิดทำเป็นซอมบี้วะ
ไม่เห็นอะไม่เห็นได้ยินเลย
หรอ
อ้าวรู้สึกว่าปิดเสียงไปหรือเปล่าวะ
นั่นไงกูว่าละ
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณชายาคุณเข้าเดี๋ยวนึงนะ อ้าวทำไมเดี๋ยวทำไมเสียงฉันไม่ได้ยินเสียงล่ะ คุณชายะทำไมฉันไม่รู้สึกไม่ได้ยินเสียง อ๋อรู้ละ ปิดสักศูนย์ขนาดนี้ไม่ได้ยินเสียงก็บ้าละ
ซอมบี้เต็มเลย
ซอมบี้เต็มเลย ทุกคนซอมบี้เต็มไปหมดเลย
กระเป๋าก็ไม่สาวด้วยกันแมงมุม
หุยทุกคนเราได้ piston ด้วยนะคะ โอเค sticky piston แล้วก็ slime ball แล้วก็ spawn slime โอเค แล้วก็ slime block นั่นเองนะคะ โอเค พี่ปาก็เอาอาหารมาด้วยกันมาขโมย มาเราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า เราไปกล่องดนตรีแล้วเราไปอะไรแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปบล็อกไม้ไหมบล็อกไม้รู้สึกว่าเรายังไม่เคยไปเลย โอเค
ไปแล้วจำได้
ยังเรายังไม่เคยไปเลย วันที่เท่าไหร่นะ30ป่ะ
ใช่
รู้สึกว่าทำไมซอมบี้มันเยอะจัง ในนี้
เพื่อนผมทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยซอมบี้กินปลาหมึกฉันไปเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้มันกินปลาหมึกเหรอ
ใช่ดูดิมันถือปลาหมึกเนี่ย
ทำไมมันกินหรูจังวะ
โอ้ยคุณยังไม่หายสะอึกอีกเหรอ
เออยังไม่ยัง นั่นเด็
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่บล็อกไม้แล้วนะคะซึ่งมีซอมบี้ที่กินปลาหมึกไป <laughs> คำพูดมันแปลกๆไหม
นั่นเด็
อุ้ยมีเอ็กซ์ลอตด้วยนะ นี่น้องสีน้ำตาล แล้วก็มีพวกปลานะคะ แล้วก็มีพวกอ้อยแล้วก็ sugar cane นั่นเองแล้วก็อ่ะเอามาแล้วกันก่อนแล้วกันนะเพื่อที่แบบ ผจญภัยแบบเอามาก่อนอะของอะมันต้องมีนะคะ รู้สึกบล็อกไม้เนี่ยก็ รู้สึกว่ามันจะมีแบบข้างในมันไม่คิดว่ามันจะมีบ่อปลาอย่างนี้นะคะโอเคเฮ้ยอะไรอะบล็อกอ๋อเพิ่งโยนไปก็ไม่มีอะไรแล้วอะ รู้สึกว่าเดี๋ยวลองโยนไปสักบล็อกหนึ่งแล้วกันเผื่อจะต่อไปเพิ่มอีกได้ เอ๊ะเฮ้ย
เฮ้
เหลือทำให้ตกใจอยู่เรื่อยเลยรู้สึกว่าตรงนั้นเราก็ต่อไปได้นะเอาเมื่อกี้เอานิ้วชี้เมื่อกี้เอานิ้วชี้เท่าที
อ๋อโทษที
นิ้วชี้นิ้วชี้ โอเคเดี๋ยวเราจะต่อไปอีกบล็อกหนึ่งนะแล้วกันนะคะทุกคนโอเคเพื่อเป็นการจบคลิปกันและนั่นเองนะคะเป็นบล็อกสุดท้ายก็คือเป็นบล็อกทองนั่นเองโอเค ไปปึ๊บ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 เฮ้ยมันจะมืดอีกครั้งแล้วโอเค เดี๋ยวต้อง ไปให้ถึงแล้วอึ๊บปึ๊บ
ผมทำให้กลับไปวันที่หนึ่งบอกผมเดี๋ยวผมทักสคริปต์ได้
ไม่ได้ ไม่เอา โอเค ข้างในนี้ก็จะเป็นพวกดูเหมือนแบบเหมือนเหมืองนะคะโอเคข้างในนี้ก็จะมีแต่ทองแบบเศษทองนะ แล้วก็มี golden carrot แล้วกันเอามาแล้วกัน รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะข้างในนี้นะ รู้สึกว่าไม่มีอะไรแล้ว แต่ทุกคนอย่าเพิ่งผิดหวังไปนะคะเพราะว่า lucky block ยังไม่ไปสำรวจเลยนะคะ คุณกลัวอะไรขนาดนั้นนะคุณกลัว lucky block เหรอ
ผมแม่งเห็นแล้วคิดบอลแล้วผมจะอาเจียนว่ะ
ไม่ต้องอาเจียนหรอกยังไงคุณก็ต้องไปอยู่ดีนะคะ นี่คือ
ไม่ไป
ไม่ค่ะคุณหนีมันไม่รอดหรอกค่ะโอเคเป็นไงกันบ้างคะชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของช่องราฟาเอลแล้วก็ช่องคุณเคียวยะคุณด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้กันว่าคลิปอะไรไปกันบ๊ายบายยู เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าไม่รู้กันว่าคลิปอะไรนะคะบ๊ายบายค่ะ